สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่อยู่ในประเทศไทย ต่างประเทศ ทวีปเอเชีย ยุโรปทุกท่านที่รักการดูดวง รักการดู Random พีอากาศทุกท่านเลยนะคะ ทั้งที่เคยกดติดตามแล้วและยังไม่ได้กดติดตามเข้ามาแล้วดูคลิปวิดีโอให้จนจบคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปวิดีโอ Random สนุกๆนะคะ ให้กับทุกคนชม ให้กับทุกคนฟังเช่นเคยนะคะ หัวข้อก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความรัก จงใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศี ใช้วิจารณญาณในการรับชม เน้นย้ำนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเคค่ะ หัวข้อที่จะทำวันนี้ก็คือนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณตอนนี้ วินาทีนี้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณตอนนี้ วินาทีนี้ มาชมกันเลยค่ะนะคะ ขอพลังงานจักรวาล พลังงานออร่าแสงสีเสียงครูบาอาจารย์นะคะ ให้อาจารย์ลูกหมูเปิดไพ่ยิปซีสำหรับนี้ไปในทางที่ต้องมั่นยำนะคะ โอเคค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อาจารย์บอกแล้วนะ อาจารย์จะทำคลิปวิดีโอดีๆ สาระและมีประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ พลังงานของคุณเช็คพลังงานของคุณก็พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่ทำงาน Eight of Swords การหยิบยื่นความหวังดี ความรักให้กับใครบางคนนะคะ การหยิบยื่น การหวังดี ความรักนะคะ ความเข้มแข็งในใจ พละกำลังในการทำงาน ใจเย็น อ่อนโยน ละเอียดอ่อน ละมุนละม่อม ไม้แข็ง คือมันเป็นลักษณะที่เป็นเป็นเหมือนแบบช่วงเนี้ย ตอนเนี้ยคุณอะเป็นคนที่ค่อนข้างทำงานเยอะ ค่อนข้างเยอะมาก เป็นคนทำงานเยอะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะต้องเจออะไรที่มันเป็นเหมือนแบบฝ่าฟันปัญหาหรืออุปสรรค แต่คุณก็ไปได้เนาะ คือคุณไม่ท้ออ่ะ คุณสามารถที่จะเดินหน้าโฟกัสณจุดใดจุดหนึ่งในชีวิตของคุณไปได้ค่ะ คุณดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง คือเป็นเส้นตรงเลย คุณไม่แตกแถว คุณกราฟชีวิตคุณเป็นเส้นตรง และพุ่งกระฉูดพุ่งทะยานขึ้นไปด้วยการทำงานนะคะ การทำงานของคุณเนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์มากหลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยมานานนะคะ เจ้านายเล็งเห็นคุณค่า ผู้บริหารเฮดเล็งเห็นคุณค่า ศักยภาพของคุณมากพอที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะอะไร เพราะคุณทุ่มเทใส่ใจรายละเอียด เกี่ยวกับงาน ให้ความสำคัญกับงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร เพราะส่วนนิสัยส่วนตัวของคุณอยู่แล้ว คุณจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำงาน แล้วก็ละเอียดอ่อน ใจเย็นค่ะ เป็นคนค่อนข้างใจเย็นเนาะ เออ ใจเย็นเนี่ยมีแม่น้ำเนาะ ชอบภูเขาทะเล ชอบอะไรที่เป็นเกี่ยวธรรมชาติสีเขียว สีแห่งใบไม้ ความบริสุทธิ์ ท้องฟ้า ความละเอียดอ่อนของเมฆนะคะ ปกคลุมไปด้วยความมีเมตตาของตัวคุณนะคะ พลังงานของคุณช่วงนี้เป็นพลังงานของความรู้ ความคิด สติปัญญา ละเอียด ถี่ถ้วน การใช้เหตุผลในการคิดและตัดสินใจในบางเรื่องสักเรื่องหนึ่ง ในช่วงนี้นะคะ มีเรื่องให้คุณคิดและตัดสินใจ จะเอายังไงดี จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เหมือนเกี่ยวกับสายงานอะ งานมันเหมือนแบบตอนนี้คุณได้รับงาน ได้รับข่าวดี เกี่ยวกับงานที่หนึ่ง และงานที่สอง มาทีเดียวเลยตุ้ม <laughs> ไม่รู้จะเอางานไหนเลย เวลามาก็มาทีเดียวเลย เออ เนี่ยเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากที่รอมาแล้วเป็นเวลา สองสาม เดือน มีงานโทรเรียกตัว งานหนึ่งก็ดี งานสองก็ดี หรือได้รับตำแหน่งใหม่ แต่ยังเหมือนอินกับตำแหน่งเก่าอยู่ประมาณนี้ค่ะ นะคะ นี่คือตัวคุณ เป็นการหยิบยื่นไม้ กายสิทธิ์ไหม <laughs> เป็นการหยิบยื่นตำแหน่งค่ะ นะคะ เป็นคนที่ เป็นคนที่ตรงๆนะคุณเนี่ย คือคุณเอาง่ายๆนะ คุณเป็นคนที่ละเอียดก็จริงแต่คุณตรง คุณชอบความตรง คุณชอบคนตรง คุณชอบคนจริงใจ คุณจะมองออกว่าคนเนี้ยจริงใจหรือไม่จริงใจ คุณเป็นคนค่อนข้างมีเซนส์ ชอบสิ่งลี้ลับลึกลับ ชอบดูหมอดูด้วย ชอบสายมูนะคุณนะ ช่วงนี้จะมูสะบัดเลย มูของานขอเงิน และขอความรัก ขอสามีของภรรยาดีๆสักคนหนึ่งนะคะอาจารย์ <laughs> ช่วงนี้ค่ะ ขอให้ได้คนดีๆนะ King of Cups ก็คือความรัก ความอิ่มเอม ความแข็งแกร่ง ความเป็นผู้นำนะคะ นี่คือตัวคุณ ก็คือมันหมายความว่าถ้วยคือความรัก ความปรารถนาดี สายตาของคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ เสื้อเกราะก็คือเกราะกำบัง คุณมีเกราะความดีของคุณ คุณมีณเมตตาในตัวเอง มีผู้ใหญ่เมตตา มีคนหวังดี มีคนปรารถนา มีคนชอบ มีคนรัก คุณ มีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับตัวคุณ และคุณก็กำลังไขว่คว้ามันไว้ตอนนี้นะคะ นี่คือ Random นี้เป็นของคุณ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ฝากกดติดตามด้วยนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่วงนี้คุณดีค่ะ เพราะคุณมีความรักที่สมบูรณ์แบบ ไม่แหละ คุณเป็นคนที่ให้ เป็นคนที่ให้คนด้วยแหละ พอคุณให้เขาใช่ไหม ความรักมันก็เลยตีโจทย์ตอบกลับคุณมา เหมือนคุณเป็นคนให้อะ เป็นคนที่สงสารคน เป็นคนที่ค่อนข้างเสียสละ ช่วงนี้คุณจะเสียสละให้กับคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละค่ะ เป็นคนที่โฟกัสอะไรสักอย่างมุ่งไปข้างหน้า ทำแล้วต้องสำเร็จ ทำแล้วต้องได้ นะคะ ทำแล้วต้องสำเร็จ ทำแล้วต้องได้ มีจุดหมายแล้วก็ไปทาง นะคะ อันนี้นะ คุณเป็นคนที่ทำแล้วมีสเต็ปความคิด ความรู้สึก ความคิดอะไรเงี้ย มัน มันรู้สึกว่าคุณ คุณเป็นคนที่หยิบยื่นอะไรแล้วหยิบจับอะไรแล้วช่วงนี้มันก็จะ มันก็จะดีมากๆเลยนะคะ โอเค ผู้ใหญ่รักและเมตตานะ เป็นคนตรงๆเนาะ นะ มีเกณฑ์จะลงทุนไหม ทำกิจการร้านค้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เนี่ย ช่วงนี้จะได้รับเงินนะ ได้รับโชค ได้รับเงินจากคนรัก สิบเหรียญเลยนะ คนรักแดนไกล นำโชคมาให้ นำเงินมาให้ นำของขวัญของฝากมาให้เนาะ หรือคุณมีเกณฑ์จะต้องจับจ่ายใช้สอยให้กับบิดามารดาคุณ ซื้อเหมือนมีเล็งไว้ละจะให้ของขวัญคุณพ่อคุณแม่ของคุณหรือคนในครอบครัว มีคนจะหยิบยื่นเงินให้คุณ เจ้าหนี้ลูกหนี้จะใช้จ่าย จะเหมือนจะให้คุณ ใช้หนี้คุณ คืนนะคะ เจ้าหนี้ลูกหนี้นะ จะใช้ เงินคืนนะคะ เจ้าหนี้จะโทรมาใช้หนี้ลูกหนี้ เจ้าหนี้จะ <laughs> ขออภัยค่ะ เจ้าหนี้จะลดหนี้ให้คนในส่วนคนที่เป็น เป็นหนี้นะ ลูกหนี้ก็จะใช้นะคะ มีการกู้ยืมเงินทางธนาคารเนี่ย พรุ่งนี้อาจจะได้รับข่าวดี กู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถ หรือทำบัตรเครดิต ทำธุรกรรมทางการเงิน เอาง่ายๆนะคะ ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับเงิน ทำได้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ค้าขายดี มีกำไร การค้าการขายของคุณอะ พรุ่งนี้อะมันจะตอบโจทย์คุณมาก วันนี้จะเงียบนิดนึง ดูจาก Random นี้ต้องยิ้มนะจ๊ะ โอเคค่ะ มาดูทางด้านเรื่องความรักค่ะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณตอนนี้ใช่ไหม เขามีอะไรอยากจะบอกคุณใช่ไหม เขาคนนั้นคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไรกับคุณตอนนี้ ตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นของคุณน่ะ ก็เป็นคนที่ คนเนี้ยเป็นคนที่คุณอาจจะไม่ได้พบเจอเขา หรือเพิ่งคุยกับเขา ตัดจบความสัมพันธ์ไป หรืออยู่ต่างประเทศ ต่างจังหวัดเนี่ย King of Pentacles เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นโฟกัสเห็นไหมคะ หน้าเขาโฟกัสไปที่ดวงอาทิตย์ และโฟกัสไปที่ ดาบอันนี้เห็นปะ แล้วก็มีเหรียญอยู่ข้างๆ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ตรงชัดเจนจริงใจ นะคะ เป็นคนที่เหมือนลึกลับก็เหมือนกัน ปนปนลึกลับ บางคนก็ อาจจะพูดได้บางเรื่อง แต่สำหรับคุณเขาพูดทุกเรื่อง อย่างเงี้ย คุณประทับใจ คุณหลงใหล คุณเหมือนคุณชอบเขาอะในนิสัยใจคอของเขา เขาเป็นคนตรงๆแมนๆและจริงใจ เออ นิสัยขวานผ่าซากนิดนึง แต่เขาก็เป็นคนที่มีความจริงใจให้กับคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณตอนนี้ นะคะ King of Pentacles คือคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมองหาอนาคตมากๆเลยค่ะ เป็นคนที่มองหาอนาคต เห็นดวงอาทิตย์ไหมคะ แผ่มาให้ตัวเขาซึ่งสะท้อนกลับไป เขาเป็นคนที่ร้อนแรงเหมือนกันนะ เป็นคนตรงร้อนแรง พูดพูด ถ้าไม่พูดก็ไม่พูดเลย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำงานค่อนข้างหนักมาก เก็บเงินทำงาน เพื่อครอบครัว เพื่อพ่อแม่ เพื่อหนี้สินภาระ เขาเป็น เขาเป็นคนที่มีภาระ มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงมากๆ เงินเขามองเงินเป็นหลัก มองงานเป็นหลัก มุ่งแต่ไปข้างหน้าค่ะ บางครั้งคุณมานั่งมองว่าความรักของคุณกับเขาอ่ะ มันอยู่ตรงไหน เขา คุณอยู่ตรงไหนของเขา ของความรัก เสี้ยวหัวใจของคุณ มีเขาเต็มร้อย แต่ของเขาอ่ะ มีคุณบ้างหรือเปล่า คุณอาจจะมีอารมณ์ฟีลที่มันแบบ เฮ้ย น้อยใจบ้าง อะไรบ้างตอนนี้ค่ะ ฟีลนี้นะ ฟีลที่มันเป็นเหมือนแบบ เออ ฟีลที่มันอาจจะมีเรื่องที่มันมากระทบใจคุณบ้างอะไรแบบเนี้ยเนาะ กับเขานะ แต่เขาเป็นคนแข็งแกร่งนะ เขาเป็นคนที่เหมือนแบบมี เป็นคนที่ต้องทำงานมาตั้งแต่เด็กอะ เขาเลยรู้คุณค่าของเงิน มองเงิน ใช้เงินอย่างประหยัด เอาง่ายๆขี้งกด้วย เก็บเงินเก่ง ขี้งก เก็บเงินจะไม่ค่อยซื้ออะไรที่มันเป็นของหรูหราแบรนด์เนม จะ ก็คือเขาก็จะคอยเตือนคุณเหมือนส่วนตัวคุณอ่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้ไป ใช้ไปอยากใช้อะไรก็ใช้ เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนแบบ โอ้ก็ฉันเหนื่อยอ่ะ ฉันอยากจะทำ คือฉันเหนื่อยมานะ ฉันเหนื่อยมามาก มามากแล้วอ่ะ เออ ฉันอยากจะใช้ในสิ่งที่ฉันต้องการหรือในสิ่งที่ฉันจะทำ คุณเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ <laughs> นี่คือตัวคุณกับเขาซึ่งมันต่างคนละขั้วกันเลยนะ คุณอีกขั้วหนึ่งเขาอีกขั้วหนึ่งเลยอะ เออ มันต่างกันมาก มากถึงมากที่สุดอะค่ะ คุณเป็นเหมือนเป็น คุณเป็นขั้วอะไรนะ ขั้วบวก ขั้วลบประจูนกัน แต่มันก็มีสอง ต้องมีสองขั้วใช่ไหมที่จะต้องอยู่ด้วยกันได้ นี่คือตัวเขาแข็งแกร่งจริงใจ จริงจังทำงานเก่ง แล้วก็เป็นภาวะการเป็นผู้นำด้วยแหละ เออเนาะ อืม เขาจะต้องแบบเหมือนแบบช่วงนี้นะคะ เขาจะต้องอยู่กับคนเยอะๆอะ มองดาบเห็นไหม อยู่กับอารมณ์ของคนที่แปรปรวน อยู่ในองค์กร นะคะ King of Swords ก็คือ ต้องใช้ความใจเย็นมากๆ ที่จะต้องดูแลบริหารคน บางครั้งเขาก็เอาอารมณ์ใส่คุณเหมือนกัน คำพูดคำจาเขาอย่างเงี้ย มันอาจจะมีบ้างที่มันเหมือนแบบ เฮ้ย มันมากระทบคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่า อืม ไม่ใช่แหละ บางครั้งคุณก็เลือกที่จะเงียบ ไม่พูดอะไรเลย นะคะ กับตัวเขา นะ เอาแหละ คุณน่ะ มองหาเป้าหมาย passion ในอนาคตกับเขาอยู่แล้วแหละ แต่ส่วนตัวเขาอะ เขาต้องคิดวิเคราะห์ลังเลก่อน คนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตเขา หรือจะเข้ามาอยู่กับเขาในเนี่ย เขาต้องคิด มันเลยบางครั้งมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะ มันเหมือนแบบ ยังไม่ได้ชัดเจนมาก จริงๆเขาต้องการความชัดเจนที่มันมากกว่านี้ หรือคุณต้องการความชัดเจนที่มันมากกว่านี้ แต่เขาอาจจะยังแบบ เฮ้ย ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณมาก แต่ ให้คิดไว้เสมอว่าเขาน่ะก็ยังมีคุณอยู่ในดวงดวงใจอยู่ มีคุณอยู่ในเซฟโซน ความรู้สึกของเขาอยู่ เขาก็เฝ้ามองคุณนะ แต่เขาออกตัวแรงฟรี แรงไม่ได้ บางครั้งคนคนนี้อาจจะทำงานมากเกินไปจนทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมของเขา เบื่อหน่าย ในการกระทำของเขา ความเบื่อหน่ายของของเขาอะ มันทำให้ มันทำให้คุณเหนื่อยและท้อ ที่จะเดินจับมือไปกับเขานะ ช่วงนี้นะ มันมีอารมณ์ฟีลงอนๆ พ่อแง่แม่ พ่อแง่ไม่งอนกันบ้าง เขาคิดอย่างไรตอนนี้ ถ้าดูจากดาบแล้วเขาก็ยังมองคุณ แต่เขาอยู่บนหัวโขน เขาคุณน่ะขอเขาหลายอย่างมาก อยากให้เขาหยุดงาน อยากให้เขามาเดท อยากให้เขามาทานข้าว อยากให้เขากลับบ้านเร็ว แต่เขาอาจจะ ติดเพื่อน ติดประชุม บางครั้งเขาอยู่ในองค์กรที่มันต้องอยู่กับผู้บริหาร ต้องติดตามนาย อะไรแบบนี้ มันทำให้ระยะเวลาของคุณกับเขาอาจจะไม่ได้จูนกัน ในคู่ที่เป็นสามีภรรยากันนะคะ มันมีฟีลแบบน้อยใจกัน ฟีลแฟน อะไรอย่างเงี้ย ต้องมีการเลื่อนวันสำคัญก็ต้องไปรับจ็อบเพื่อครอบครัว เพื่อความเป็นอยู่ เขาอาจจะต้องรับงานกลางคืนหรือทำงานเป็นการ์ดด้วยนะ คนคนนี้นะ ทำงานเป็นการ์ดดูแลเจ้านาย ดูแลผู้บริหาร ต้องตามติดเจ้านาย เป็นเงาตามตัวอะไรแบบนี้ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าขอ ทำไมความรักของคุณมันช่างยากเย็นเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสงสีฟ้าของคุณและเขาอ่ะมันคลิกตรงกันละค่ะ แต่ว่ามันก็อาจจะขาดความเข้าใจกันไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่นิดนึงค่ะแม่ แม่มันไม่นิดหนึ่งนะคะ มันเยอะเลยอะทำไมล่ะ ก็มันเยอะอะแม่ เพราะว่ามันไม่สนใจหนูเลยอะไรเงี้ย มันเป็นก็เป็นลักษณะแบบนั้นของคุณกับเขานะคะ ในช่วงนี้นะคะ คือจะถามว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาอะคือเขาตัวเขาเองอะก็ยังรักและก็ยังหวังดีกับคุณ ถึงแม้คุณจะมีคำพูดที่กระแทกหรือประชดประชันเขาไป แต่ในตัวเขาอะแข็งแกร่งไง เป็น King of Pentacles เป็น King of Swords ก็คือมันเหมือนแบบเขาเป็นคนที่ต้องลังเลอะไรไม่ได้ เป็นคนที่คิดและตัดสินใจในช่วงนี้ไม่ได้ ต้องเป็นระบบระเบียบแบบแผน ความรักของเขาที่มีให้คุณอะมันก็ล้นออกมาเป็นถ้วยสิบถ้วยนี่แหละค่ะ มันมีรุ้งกินน้ำเป็นประกันด้วย ก็คือพลังงานที่เขาส่งต่อ energy ให้กับคุณ เขาชอบตรงที่เขาแบบอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกแบบสบายใจ เขาไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะค่ะ <laughs> คือเขาไม่คิดอะไรเยอะ เขาค่อนข้างที่จะเออ ซึ่งชีวิตของเขาก็มีความตึงเครียดค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว สภาพสังคมของเขา แต่เขาอยู่กับคุณเขาลืมเรื่อง เรื่องงาน เรื่องเงิน เพราะคุณมี energy ที่มันล้นอะเกินอะเห็นไหม คุณเป็นคนง่ายๆ สบายๆ ค่อนข้างที่จะปล่อยวางกับชีวิตได้ ส่วนตัวเขาอาจจะเติบโตมาในรูปแบบกระบวนการที่มันต้องมีระบบระเบียบแบบแผน ฉะนั้นความเป็นอยู่ของคุณกับเขาอะซึ่งมันค่อนข้างที่จะต่างกัน มากไหม มากค่ะ เขาเป็นในรูปแบบอีกแบบหนึ่ง คุณเป็นในรูปแบบอีกแบบหนึ่ง มันเป็นอย่างนี้ค่ะ ความรักที่เขามีให้คุณก็คือ เขาเขาก็คิดว่าคุณน่ะคือคนที่ต้องง้อต้องอยู่ใน safe zone ความรู้สึกแล้วก็ชีวิตเขา เขาจะปล่อยคุณไปจากนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขารักคุณน่ะ แต่เขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจคุณอย่างที่คิด เขาก็รู้ตัวนะว่าเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจคุณเท่าที่คิด ส่วนคุณก็งอนตุ๊ป่องตุ๊ป่องตุ๊ป่องอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็มีอ่ะ มันก็มีบ้างอะไรเงี้ย แต่ขอแบบให้พูดตรงๆกับเขา เขาก็ยอมพร้อมที่จะปรับและแก้ไข บางครั้งคุณมีคำพูดประชดกลับไป เขายังไม่เก็ตเลย เพราะบางทีเขาอาจจะเล่นโซเชียลหรือไม่ได้เล่นโซเชียลมากก็ได้ค่ะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนทึมทึโบราณ หัวโบราณ ไม่ได้เล่นโซเชียล ไม่ได้มี ไอ จี ไม่ได้มี Facebook Instagram หรือว่าอะไรเหมือนคุณ แต่คุณก็ชอบคนลักษณะแบบนี้นะ มันทึมทื่อดีอะไรแบบเนี้ย คือตัวเขานะคะ สิบถ้วยคือความอิ่มเอมใจ ความปรารถนาดี ความรัก การคล้องมือเข้าหากัน การประสานกันก็คือคุณกับเขามีคลิกตรงใจและ spark ตรงกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็ตาม เขาจะมองคุณเป็น นางฟ้าของเขาเสมอ เป็นคนใจดีเสมอ เป็นคนที่ต้องอยู่เคียงข้างเขาเสมอ เขาไม่เคยถือสาหรือโกรธคุณ ไม่ว่าคุณจะมีคำพูดอะไรก็ตาม เขารู้สภาวะอารมณ์ของคุณว่าตอนนี้คุณกำลังดิ่งนะ คุณกำลังต้องการใครสักคน และคนคนนั้นก็คือเขานะคะ เขารู้ เขารู้แม้กระทั่งว่าคุณอะที่คุณเงียบหายไปอย่างเงี้ย แล้วคุณแบบไม่ติดต่อเขาอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณไปเก็บเก็บอาการ เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึก เก็บความน้อยใจ เก็บทุกๆอย่าง เขารู้นะ ไม่ใช่เขาไม่รู้ เขารู้ เขาก็กำลังคิดว่า เอ๊ะ เขาจะต้องทำยังไง ให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังขาดเนี่ย เขาจะต้องชดเชยอย่างไร ลางานอย่างไร ทำอย่างไรให้ครอบครัวคุณและเขากลับมารักกันเหมือนเดิม การที่เขาทำงานหนัก การที่เขาไม่ได้สนใจคุณ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณ แต่เขาเพื่อสร้างอนาคตไปกับคุณ รอเขาหน่อยนะ เพื่อเฉลิมฉลองกัน เพื่อมีบ้านมีรถ มีทุกอย่างไปพร้อมกัน ไหนๆเราก็ เออจับมือกันมาถึงขั้นนี้แล้วนะที่รักอะไรแบบนี้ค่ะ นะ ในรูปแบบแบบนี้นะคะ มันควรที่จะเหมือนแบบ ติดตามติดต่อสื่อสารกันได้นะคะ อืม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ Wheel of Fortune ก็คือความอิ่มเอมความสำราญ การที่เขาเนี่ยเขากำลังนั่งครุ่นคิดนะคะ ว่าเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้คุณรู้สึกสบายใจ ให้คุณรู้สึกว่าเขาจะต้องมีทุกอย่างไปพร้อมกับคุณ แต่เขารู้อารมณ์ของคุณนะเป็นเช่นไรตอนนี้ เขาไม่ได้เลือกที่จะบอกคุณหรือว่าอะไร เขาเลือกที่จะเซอร์ไพรส์คุณมากกว่า แต่อาจารย์หนูไม่อยากให้เขาเซอร์ไพรส์ หนูอยากให้เขาพูดตอนนี้ ใช่ปะ <laughs> เออ เออ อยากให้เขาพูดเนาะ แต่จาก Random นี้ก็คือเขากำลังเตรียมพร้อม เตรียมใจ เตรียมพร้อมที่จะสร้างอะไรไปกับคุณ ทำให้คุณรู้สึก เออ เฮ้ย มีทุกอย่างไปกับพร้อมหน้าพร้อมตา นะคะ เขาเนื่องจากเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหวือไม่หวือหวา เป็นคนที่ทึมทื่อ เป็นคนที่ตรงๆ อีโก้เยอะ การพูด การรัก การบอกก็จะไม่เหมือนคู่ชาวบ้านชาวช่องเขา ฉะนั้นเราต้องทำใจค่ะสาว หนุ่ม เรารักคนนี้แล้ว จริงๆคุณก็รักเขามากแหละ คุณชอบแบบเนี้ย ไม่พูด พูดน้อย พูดทีคุณสตันอะ ตามคุณอะไรแบบเนี้ย แต่ช่วงนี้ไม่ตามเลยแม่ ทำไมอะ ไลน์ก็ไม่อ่าน แชทก็ไม่ตอบ คือคุณต้องรู้ว่าบางครั้งบางเรื่องอะกระบวนการความคิดหรือความรู้สึกของคุณและเขาอะมันตรงหรือมันคลิกกันก็จริง แต่คุณต้องต้องให้เวลาเขาด้วยระบบระเบียบเนาะ ซึ่งเขาก็อาจจะเป็นภาวะการผู้นำอย่างที่บอกติดตามนายทำงานอยู่ในองค์กรที่มันเป็นข้าราชการทหารตำรวจ หรือระยะเวลาที่มันตีกรอบกับคุณอะมันอาจจะไม่ได้ตรงกันอะไรแบบนี้มันก็ต้องจับเข่าคุยกันหรือนิ่งกัน แต่ความรักเขาคิดอย่างไรกับคุณตอนนี้เขารักคุณมากนะ ดูจากถ้วยดูจากบ้าน ดูจากเนี้ยมันประสานงานกันเห็นไหมถ้วยคือความอิ่มเอมใจความรักของคุณและเขามัน spark แล้วมันคลิกตรงกัน แล้วก็เขาอยากจะสร้างบ้าน อยากจะมีรถ อยากจะมีครอบครัว อยากจะมีลูกมีหลาน คือเขามองคุณเป็นคนเป็น number one ในใจเขาอะค่ะ อืม นะคะ เขามองคุณ เขาไม่ได้ เขาไม่โกรธนะ อารมณ์ของคุณน่ะ เขาเข้าใจอารมณ์ที่เป็น เป็น feel แบบน้อยใจ เออ น้อยใจ เขาชอบที่คุณมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งอะไรแบบเนี้ย ถึงคุณจะมีคำพูดอะไรเขาก็ยิ้มอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยค่ะ เนาะ ในกรณีคู่สามีภรรยากันที่ทะเลาะกันหรือเป็นแฟนกันอะไม่ได้คุยกันหรือตัดจบความสัมพันธ์กันไปตอนเนี้ย มันก็ยังเฝ้ามองในใจก็ยังแบบ คิดถึงกันอยู่ห่วงหากันอยู่ คิดถึงเขาเฝ้ามองเขาเฝ้า มองดูความเจริญเติบโตของเขาและยังรอเขาคนนี้อยู่เสมอนี่คือตัวคุณนะ คุณแบบเหมือนแบบไม่ได้เปิดใจให้กับใครเลยที่จะเข้ามาเพราะคุณค่อนข้างเบื่อกับชีวิตคู่หรือคนที่จะเข้ามา เพราะคุณก็กลัวว่าคนที่จะเข้ามาก็ไม่ดีเท่าเขาหรือแย่ไปกว่าเขา ช่วงนี้ถ้าเป็นคุณคุณก็จะโฟกัสที่ครอบครัวโฟกัสที่ลูกมากกว่าโฟกัสที่เงิน คุณอยากให้เขามาร่วมรับผิดชอบใช้หนี้ซื้อบ้านซื้อรถอะไรที่มันเป็นหนี้สินดูแลลูกร่วมกัน ถึงแม้คุณก็ไม่ได้คาดหวังเยอะว่าเขาจะต้องมาอยู่กับคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณก็ยังเป็นห่วงเขาถึงแม้เขาจะทำคุณสารพัดมันเป็นในรูปแบบแบบนี้ของเรื่องความรัก คนที่ไม่ได้คุยกันแต่ยังมีเยื่อใยกันโดยเฉพาะเขาก็ยังนั่งเฝ้าคิดถึงคุณ ถ้าคุณกับเขาอยู่คนละทวีปเนี่ยมันเป็นปัญหาของระยะเวลานะคะ มันเป็นปัญหาของระยะเวลา มันเป็นปัญหาของการพูดคุยกันรอคอยการเจรจาของคุณและเขา มันเป็นอะไรที่มันต้องใช้เวลามากๆเลย ความรักของคุณและเขา มันมีกรอบ ทางความคิดกรอบทางความรู้สึกของคุณและเขาอยู่ ของกันและกันอยู่ค่ะ อืม นะคะ มันเป็นในรูปแบบลักษณะแบบนี้ค่ะ สิ่งที่เขาขุนคิด สิ่งที่เขาอยากบอกคือ จริงๆอ่ะ สติงก็คือผู้หญิงอยู่เหนือราชสีห์คุณเนี่ยอยู่เหนือกว่าทุกคนเลย นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะคุยกับเขา หรือเขากำลังมีใครคุยอยู่ แต่คุณคือ number one ในใจเขา เขายอมคุณนะ เขาไม่ยอมใคร เขายอมคุณเพราะความละเอียดอ่อน เพราะความตรง เพราะความซื่อ ใส บริสุทธิ์ ต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะคะ เขายอมเป็นราชสีห์ที่ยอม ผู้หญิงตนนี้ นะคะ เขายอมถึงแม้ใครจะมองเขาก็ตามเขาก็ยอม เพราะว่าในใจเบื้องลึกเขามองเห็นความดีของคุณมากกว่าที่เขาจะไม่ยอม สิ่งที่คุณได้แสดงออกกับเขา เขาได้รับรู้ เขารู้แล้วตอนนี้ เขารู้เลย เขารับรู้ เขารู้ การให้อภัยของคุณเขารู้ การรอคอยการอดทนของคุณเขารู้ เขารู้เลย ว่า คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะต้องอยู่กับเขา หรือคุณคนเดียวเท่านั้นที่เหมือนแบบรับในสภาพในสิ่งที่เขาเป็นได้ ไม่ว่าเขาจะดื้อ ไม่ว่าเขาจะรั้น ไม่ว่าเขาจะเป็นคนตรงหรือไม่ได้ใส่ใจคุณแค่ไหน อืม เขาก็รู้ ช่วงนี้เขาจะไม่ค่อยมีปากเสียงกับคุณ เนี่ย เขาคิดอยู่นะ เขาคิด ว่าเขาจะต้องทำยังไงที่จะทำให้คุณประทับใจในตัวเขา จะต้องทำยังไงให้คุณรู้สึกว่าประทับใจ จะต้องทำยังไงให้คุณรู้สึกว่าเขาอะ คุณคือ safe zone ที่ดีของเขา และเขาคือ safe zone ที่ดีของคุณ ในช่วงนี้ค่ะ เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณมากเลย อะไรที่มันผ่านไปแล้ว ขอให้คุณแบบรอเขายกโทษ หรืออยากให้คุณเป็นเหมือนเดิม อยากให้คุณรอคอยเขาเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวาน เช่นเคย เช่นเดิม เพราะว่า เขาก็ไม่อาจจะเปลี่ยนใจไปจากคุณ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณไม่เปลี่ยนใจไปจากเขา คุณไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ เขารู้อย่าง แน่นอน คุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนตรง แต่คุณไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ มีคนหลายคนมาจีบคุณเยอะแยะมากมาย ซึ่งคุณแสดงความจริงใจพูดกับเขาไป บางครั้งเขาก็อาจจะยังไม่ชอบเลยนะ ที่คุณพูดตรงๆ แต่เสน่ห์ของคุณมันร้อนแรงมาก คุณเป็นคนที่ถ้าอยู่กับใครใครต้องรักใครต้องหลงคุณอย่างแน่นอน เพราะคุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแมวอะ ลูกแมวเงี้ยวๆ อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนทำงานเก่ง หาเงินเก่ง ไม่ย่อท้อกับชีวิตที่เจอ แล้วก็เป็นคนที่เดอะซันเป็นคนน่ารักอ่อนหวานแล้วไม่น่า แล้วก็ไม่ ไม่คิดลบอะค่ะ พลังงานของคุณมันค่อนข้างเยอะ เขาจะได้รับตรงนี้ เป็นคนไม่คิดลบอะไรเลย ไม่ลบเลย เขาชอบตรงนี้มากๆ คุณคิดถึงไหม คิดถึงมาก แฟนของคุณเนี่ย หรือคนที่คุยเนี่ย อยากจะมาหา หรืออยากจะลางาน หรืออยากจะทุ่มเทอะไรสักอย่างเพื่อให้คุณเห็นไหม สามถ้วย เนี่ย อยากแพ็คกระเป๋ามาหาเลย รอเขาก่อน อะไรประมาณนี้ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างเขามาตลอด ขอบคุณที่สร้างฝันไปกับเขา ถึงแม้เขาจะไม่ได้ทำอะไรให้กับคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็ยังรอเขา คุณก็ยังรักเขา คำพูดที่เขาอยากบอกคือความรักและแรงปรารถนาที่เขาจะให้คุณ นี่คือตัวคุณและตัวเขาที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต อาจารย์หวังว่า Random นี้ทำให้ทุกคนยิ้มนะจ๊ะ <laughs> เขามีอะไรอยากบอกคุณใช่ไหม เขาอยากบอกอะไร เขาคิดอย่างไรกับคุณตอนนี้นี่ค่ะ จาก Random นี่เลยนะคะ รับพลังงานดีๆจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ดูยันจบนะคะ เออ นะคะ โอเคนะคะ มีคนถามว่าจะรับดูดวงส่วนตัวไหม รับดูดวงส่วนตัวค่ะ ทักโปรไฟล์ได้หมด <laughs> โอเคนะคะ ยิ้มรับพลังงาน ยิ้มรับ energy ยิ้มรับสิ่งดีๆนะคะ จะได้มีดีๆ อะไรดีๆเข้ามาเนาะ โอ้ รับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ โชคดีค่ะ